อะ กลับไปเอาของอ่ะนะ
เออ
ฮัลโหล
ไม่กลับมานี่ด้วย
<coughs> โอเค เราจะเล่นอะไรกันดีอะครับทุกคน
ฮะ
ไม่
<coughs>
ไม่
เล่นสี่สี่แล้วกันเนาะ กดแล้วนะ
ครับผมแบกคนดังหน่อยน้อง
ไปแล้วเราจะไปแกล้งคนกันเร็ว ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะ ไปเล่น <coughs> เอาปืนไหนดีอะ
ดิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดิน
สวัสดีครับ
ดิน
ฮัลโหลน้องชื่ออะไรอะครับน้องคนนั้นอะ คนเนี้ยฮะชื่ออะไรฮะ ฮัลโหลเปิดไมค์หน่อยดิเบอร์สอง น้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อตัง ตัง
ตังมีเมียยังครับ พี่ขอเป็นเมียตังได้ไหมอะ
หรือตังไม่ชอบผู้หญิงครับน้องรัก
โอ้ย
เอ้า
เออ
ตังไม่ชอบผู้หญิงเหรอ
เองไม่ชอบผู้หญิงเหรอน้องดัง
แล้วตัง
เล่นไม่ออก
อย่าบอกนะว่าตังเป็น
เองไม่ชอบผู้หญิงเหรอน้อง
First blood.
เองใจเกเรเองมาอยู่กับพี่ได้นะ
เกินเกินเกินไม่เลย
ถ้าพี่ช่วยแล้วอะ ให้พี่เป็นเมียได้ไหม แตกเลยกู
อุ๊ย
ให้พี่เป็นพี่ขอเป็นเมียตังได้ไหมคะ อย่างแล้วพอเราเป็นผัวเป็นเมียกันเราก็ตายคู่กันตรงนี้แหละมา เอาไหม สัญญาต่อหน้า
ผมลิขิตบันดาลชักผ่าน
ยมทูตก่อนนะคะ
Double kill.
พี่เป็นเมียตังได้ไหมคะ
ดิน
ได้ไหมไม่ต้องเขิน พี่แอบชอบมานานแล้วแหละ
เออแอบชอบมานานแล้วแค่1 นาทีที่แล้ว
ใช่
มันเล่นไม่ออกอะเนอะ
คืนนี้นัดที่บ้านตังเลยได้ปะ
เกิน
นอนในใจเลยก็ได้มั้งเต้
เกิน
คืนนี้นัดที่บ้านตังเลยไหมคะ
แต่ไอ้ตังมันไม่ค่อยจะชอบแบบนี้เท่าไหร่มั้ง
ขอไปบ้านตังเลยได้ปะแบบเอา
มันน่าจะชอบผู้ชายมากกว่าแบบ
เออเกินเกินเกินดูพูดดิดินเออตาย
เอา
น้องรัก
เราตกลงตังชอบผู้ชายเหรอครับงั้นยกดินให้เลยแล้วกันเนาะ
โอ้ไม่เป็นไรดูไปดิ
อืม
ดินแบบว่าคบกันมานานแล้วกับน้องตังก็ จะมีอะไรบอกความในใจก็บอกกันไปเลยนะคะ
เออ
เกินเกิน หัวแตก
รัดกูไม่ได้ตึง
First blood.
UFO อ่ะน้องเอ็งก็ตึงเกินไปเปล่าอุ๊ยน้องรักพี่จะตายอ่ะพี่ตายละ
มาตุ๋ยก่อนแล้วมาตุ๋ยก่อนตายแล้ว
ไม่รู้พี่
เออเออเอ็งมาตุ๋ยก่อนตอน มึงอัดตัวมาเป็นเล็ก
เดี๋ยว ตังมาตุ๋ยดินก่อนตายเร็ว
มันตึงมันตึง
ดินขาดของอยู่ช่วงเนี้ย คือดินมันเงี่ยนอยู่พอดีอะครับ
น้อง นี่มาตุ๋ยแล้ว
ใช่ใช่มา ดินมันเงี่ยนอยู่พอดีเลย
เฮ้ยดูดู
ช่วงนี้มันเงี่ยนจัดอะทุกคน
ดูดูดู
เอาตุ๋ยเลย
ตุ๋ยเลยเอา โอ้
เออเสร็จเรียบร้อย ภารกิจสำเร็จกลางสมรภูมิ
ตำนานรักหน้าประตู
Double kill.
ฮัลโหลเบอร์สาม ฮัลโหลสวัสดีครับเบอร์สามครับเบอร์สามไม่พูดด้วยเลย
เข้าหัวไม่ตาย
เบอร์สามเปิดไมค์หน่อย
ตูม
เบอร์สามเปิดไมค์หน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหล ไอเอิญ น้องเอิญเปิดไมค์หน่อยครับ เจทีเคมีอะไรจะพูดด้วยครับน้องเอิญ น้องเอิญ
แป๊บนึง
ถ้าเปิดไมค์เนี่ยเดี๋ยวแจกเพชรให้เลยเอา UID มา
เนี่ย
ถ้าเบอร์สามเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ยเอา
อยากเอาดิ
UID มาเลยนะครับไอเอิญเดี๋ยว add มาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะแจกเพชร เอาเป้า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 ไอเอิญเปิดไมค์เร็ว
ร้านเพชรอ่ะ
เอาดินอยากมีแฟนว่ะเนี่ย
ไอเอิญเนาะ
นี่ไงเนี่ยอยากเป็นแฟนไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไอเอิญบอกว่า
อยากมีแคน
อยากมีแฟนเหรอครับเดี๋ยวเจ้ไปเป็นแฟนแล้วเอาเจ้เป็นเมียไหม
อ๋ออยากเป็นแฟน
เออแขนนะ บ้า
ไม่ต้องมีหรอกแค้นอ่ะ
อยากมีแฟนเหรอฮะเอาเจ้ไปเป็นเมียเลยดีกว่าเอาไหม
ตัดสินใจ
<laughs> ไอ้ตังเล่นไม่ออก
กูไม่มีอาการอะไรแล้วแต่เนี้ย เล่นเลยไม่ออกเลย
เอาจริงตังสุดหล่อเจ้ขอเป็นเมียตังได้ไหมครับ ตอนนี้
เล่นแล้วไม่ออกเลยวะเดี๋ยวก่อนนี่
UFO อ่ะ
วันนี้ขอไปนอนค้างคืนบ้านได้ไหมครับตัง
เออน้องเองก็ตอบดิวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเขินเหรอเขินจริงเหรอ
เออเขินอ่ะ
ถ้าเขินจริงก็แสดงว่ามีใจดิ
อ้าวเอ็งเขินอ่ะน้องรัก
เขินจริงแสดงว่ามีใจดิ ย่อให้แล้วไม่ย่อเลยอะย่อหน่อยดีที่ร
เออัย่อดิเฮ้ย
ก ที่ร
ย่อั
กเออ
เออ
กูลงไปนอนเล่นห้องตัวเองดีกว่าว่ะ
ที่รักเขาจุ๊บหนึ่งทีได้ไหม เขาขอจุ๊บตัวเองหนึ่งทีได้ไหมที่รักตัง ขอจุ๊บหนึ่งทีนะครับ
โอ้โห
งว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 
ตัวเองนะไอ้เหี้ย
ตั้งอย่าทำอย่างนี้สิเราจุ๊บกันแล้วนะเมื่อกี้นี้
กูนอนเล่นห้องตัวเองละ เออ
เดี๋ยวขอด้านหลังได้ปะขอด้านหลังได้ปะครับ
มึงทำงี้ได้ไงวะน้อง
เล่นไม่ออกอะดิ
มึงจุบแล้วนะเว้ย
ไม่ออกไอ้เหี้ย
อุ้ยเจ๊เขินมากเลยอะครับ
ไอ้
เจ๊ทีเคเขินมากเลยอะแบบหน้าเจ๊ทีเคแดงแล้วอะอุ้ย
ไอ้สติ
ตังไปไหนอะครับตัง
ไอ้สติกูหายไปหมดแล้วดิ
เมื่อกี้เรากำลังเข้าได้เข้าเข็มกันเลยไปไหนอะครับ ไปไหนแล้วครับที่รัก
Double kill.
อ้าว ที่รักเหงอะเหงอะเหงอะ ตังครับที่รักที่รักตังครับ ที่รักตังครับรอบนี้ขออีกอย่างได้ไหมไม่แค่จุ๊บอย่างเดียว
ดิน
อะไรน้อง
ขออีกอย่างได้ไหมครับย่อลงย่อลง
เองไม่ชอบแบบสายเปย์อ่ะ
เหงอะ ย่อลงย่อลง
เออ
ตรงเสียอะไรเงี้ย
อุ๊ย ตังตอบสนองด้วยอะเมื่อกี้
เอา
วิเจมีโปร
ตัง
เออพี่อู้ไปไหนกันนะ
ตังครับ ตรงนี้เลยครับตรงซอกนี้เลยครับมาทางนี้แล้วงวะงวะงวะ
ตำนานรักมุมตึก
งวะงวะ
First blood.
เรียบร้อย
ขอตรงซอกโกดังครับงวะงวะ
เล่นไม่ออก
ตังครับใช่ครับตรงนี้แหละครับงวะงวะ เฮ้ยอย่าเข้ามาครับดินเพราะว่าเรา <laughs> ไข่ไว้นึกว่าดินไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามไอ้สัส
Double kill.
ควาย คนกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มกันอยู่ไอ้เหี้ยไอ้ฝั่งตรงข้ามก็มายิงสอยดาก
เจ๊ผมไปนอนละเจ๊
หืม
ผมไปนอนแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมไปโรงเรียน
โอ โอเคครับฝันดีครับบ๊ายบาย
ครับผม
โอเคคร
ตังน้องัรักเองก็ไปคุยกันต่อเลยละกันแบบ
บ
โอ
ครับเออฝากดูช่อง YouTube Lady TK ด้วยนะบ๊ายบายครับตังบ๊ายบายจุ๊บ
กัน